ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆายทำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างสบายๆนะจ๊ะใจแตะไปเบาๆตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วก็กค่อยๆตรึก นึกถึงดวงใสหยุดก็ไปในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงพระแก้วขาวใสหยุดไปที่กลางองค์พระแก้วขาวใสค่อยๆประคับประคองไปเบาๆ สบายๆวางเบาๆพร้อมกับผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนให้ผ่อนคลายไปด้วยอย่าไปลุ้นเล่งเพ่งหรือจ้องนะจ๊ะวางเบาๆหลับตาพอสบายๆ ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบานให้มันแจ่มชื่นถ้าเราได้ฝึกฝนกันบ่อยๆทุกวันอย่างสม่ำเสม,มอโดยเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้นว่าเป็นวัตถุประสงค์ของชีวิตมันก็จะทำให้เราเนี่ย ง่ายขึ้นในการที่จะวางใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดและโดยเฉพาะตรงกลางกายฐานที่เจ็ดเนี่ยเราได้เรียนรู้ว่าตายก็ตั้งตายตรงนี้ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำง่ายๆไปในกลางท้องนะเมื่อตายตรงนี้แล้วเราก็หลีกเลี่ยงความตายไม่ได้แม้ว่าเราไม่อยากจะตาย แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกทั้งเราก็เคยตายกันมาแล้วน,นับพบนับชาติไปทุนแต่เราก็ลืมไปแล้วแล้วพอจะนึกถึงเรื่องความตายทีไรเนี่ยเราก็กลัวมีตกกังวลทั้งๆท,ที่กลัวตายก็ต้องตายเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเตรียมตัวงเราดีกว่าเมื่อมันไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้พ้นโดยเราได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปสู่ปรโลกมัาจะต้องไปด้วยความใสและหมองแล้วก็ตายตรงนี้ ถ้าใจผ่องใสไม่เศร้าหมองก็ไปดีไปสบายไปสุคติโลกสวรรค์ถ้าใจหมองไม่ผ่องใสก็ไปอบายนี่หลักวิชามันมีอยู่ตรงนี้แล้วก็ชีวิตหลังความตายนั้นยาวนานกว่าชีวิตในมืองมนุษย์ ทุกข์ก็ทุกข์นานสุข,ขก็สุขนานแถ้ไม่มีการทำมาหากินแบบมนุษย์เป็นอยู่ได้โดยบุญะลบาปที่กระทำเอาไว้ตอนเรายังมีชีวิตยอยู่เพราะเหตุนี้แหละเราจริงต้องให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องการเตรียมตัว ที่จะตายซึ่งเราจะต้องร้อมเสมอเราจะมาใช้คำว่ายังไม่พร้อมที่จะตายเราว่าโลกก็ยังไม่โตง,งานก็ยังไม่เสร็จบุญก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอย่างเต็มที่หรือเรายังมีความสมบูรณ์โดยพอกระซับพวกพ้องบริวารอำนาจศาสนายอยู่ เรายังไม่อยากตายเนี่ยเราจะไปอ้างเหตุผลอย่างไรเนี่ยเมื่อถึงเวลาหมดบุญหมดยุคไขหรือก,กรรมตัดหลอนนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะจ๊ะเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องให้ความสำคัญกับการเตรียมตัวของเราให้มันพร้อมพร้อมเสมอสำหรับวันวันนั้น ที่จะเดินทางออกจากกายมนุษย์จะโดยฉับพลันหรือว่าค่อยเป็นค่อยไปแบบเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ค่อยๆได้ทําใจยอมรับว่าต้องตายแน่หรือปุ๊บปับกระทานันหันเนี่ยเรามันก็ต้องพร้อมเสมอเพราะเหตุนี้แหละเราจึง จะต้องให้ความสำคัญในการฝึกใจเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะว่ามันตายตรงนี้นการทำฐานที่เจ็ดให้มันสว่างให้มีองค์พระหรือดวงธรรมปรากฏเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการเตรียมตัวของเราให้พร้อมที่จะรับสถานาการณ์นั้น ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาไม่มว่าเราอยู่ตรงไหนตอนไหนที่ไหนเพราะฉะนั้นใครที่เกียจครานะ้านหรือประมาทในการดำเนินชีวิตเกียจคร้านในการทำความเพียรที่จะฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งไวใน้โตมันก็จะต้องคิดกันใหม่นะลูกนะต้องคิดกันใหม่ซะแล,ะละ้วล่ะ จะต้องมาให้ความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ให้ใจมาอยู่ในกลางกายฐานที่เจ็ดควบคู่กับการทำมาหากินหรือการครองเรือนหรือในทุกๆก,กิจ,จกรรมในทุกหนทุกแห่งยจาให้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นอุปสรรคขัดขวางในการฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน เราฝึกได้ในทุกสถานที่แม้ในห้องน้ำจะอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันขับถ่ายทำได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมอะไรหรือว่าไม่เหมาะสมทุกสถานที่ถ้าเราระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยที่ตรงนั้นเป็นมงคลและเหมาะสมอย่างยิ่ง แทนที่จะเป็นบาปมันกลับจะไปเป็นบุญกุศลซ้นด้วยซ้ำไปเพราะใจเราะระลึกนึกถึงสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่ไม่มีอะไรเสมอเหมือนหรือยิ่งไปกว่าเหมือนเรื่องท่านอนาถาบิิกาเศรษฐีที่พระสัมมาสมุทรเจ้าทานตรัสเอาไว้เมื่อท่านอนาถาบิกาเศรษฐีพา เพื่อนที่ไปนับถือดุรที500ร้อูปมาเข้าเฝ้าว่าผู้ที่จะเสมอเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นในพบทั้งสามที่จะยิ่งไปกว่านี้เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงดังนั้นเนี่ยการลาลึกนึกถึงสิ่งที่เลิศประเสริฐอย่างพระรตนตรัย ในตัวของเรานี่ยเป็นมงคลในทุกสถานที่แม้กำลังขับถ่ายอยู่ก็ตามเหมือนภิกษุรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลก็ยังจเจริญพุทธานุสติในขณะขับถ่ายนั่นก็เป็นต้นแบบเป็นเนติแบบแผนใี่เรารู้ว่า ไอเรื่องการขับถ่ายซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นธรรมชาติของสังขารนั่นน่ะมันคนละเรื่องกับการทำใจให้บริสุทธิ์เพื่อ,อยังกุศลธรรมให้มันบังเกิดขึ้นหรือบังเกิดขึ้นแล้วมันเจริญขึ้นนั่นมันคนละเรื่องกันนี่คือสิ่งที่ เราจะต้องทําควบคู่กันไปในชีวิตประจำวันนะลูกนะฝึกเอาไว้เรื่อยๆแล้วว่าในทุกๆอาทิตย์ที่เราจะมาทําบุญประจำาอาทิตย์โดยการให้ทานรักษาศีลิกเจริญภาวนาเนี่ยมันจะได้มีหลักของใจแล้วก็ถูกหลักวิชา ทั้งก่อนการทำทานการให้ก็ดีเนี่ยใจมันก็ใสจะรักษาศีลใจก็ใสจะเริ่มภาวนาใจก็ใสมันถูกหลักวิชาแล้วมันก็จะง่ายเมื่อใจมันมีหลักอยู่ภายในที่เราทำบ่อย ซ้ำๆภาษาธรรมะก็เรียกว่าภาวิตาพาหุรีกตาบ่อยๆหนึ่งๆมันก็ง่ายบอกให้หลับตาเนี่ยใจมันก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายในใน,ในศูนย์กลางกายฐานที่เจดมันเข้าไปเลย,เยความสว่างก็จะเกิดขึ้นดวงใสองค์พระใสๆก็จะผุดผ่านมาในกลางกายของเรา บุญอะไรจะไม่ใหญ่ถ้าขายุดใจเน่ยเป็นไม่มีซึ่งจะเป็นฐานรองรับบาร,รมีอย่างอื่นทั้งฐานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้นหรือบาร,รมีสิบทัศก็จะมีฐานรองรับซึ่งหยุดนิ่งมันใจมันใสทําน้อยก็จะได้มากทํามากก็ได้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ละทาทำใจให้มันใสใสให้มันหยุดให้มันนิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายในเห็นองค์พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์ผุดเกิดขึ้นมาในกลางกายเลยเห็นดวงใสๆสบริสุทธิ์ พุทขึ้นมาในกลางกายของเรานะใจของเราจะได้มีฐานรองรับมีหลักของชีวิตจิตเราจะได้บริสุทธิ์เพื่อให้เราหยุดให้เรานิ่งกันหยิบเงี้ไปนะจ๊ะ ด้วยอธิฐานจิตเมื่อบุญเกิดขึ้นในกลางกายของเราแล้วนะเป็นดวงใสๆว่าในปัจจุบันนีนะ้เรากำลังสร้างบารมีอยู่ให้ได้ผลบุญปัจจุบนันบันดาลให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงอายุยืนยาวได้สร้างบารมีไปนาน ธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามประพฤติปฏิบัติธรรมก็ให้ได้บรรลุธรรมกายให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานเจริญรุ่งเรืองมีคุณธรรม เป็นมันดิตเป็นแทกปราดฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงอุปสรคต่างๆนานาในชีวิตให้ละลายหายสูญไปให้หมดจะเดินทางไกลก็ให้ปลอดภัยอากีไปจรภัยเราจะไปไปทุกชนิดจะได้บังเกิดขึ้นกับเรา ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามจะนำชีวิตเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้สมบัติใหญ่ไหลามาเทมาทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับตื่นนั่งนอนยืนเดินมีทรัพย์แล้วก็จะได้ตรณีจะได้ห่วแหนให้ได้สร้างบุญบาร,รมีกันต่อไป เป็นบุญต่อบุญเป็นสมบัติต่อสมบัติให้เรามีบุญพิเศษได้ไปทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีดวงบรรัญญาที่จะแก้ไขปัญหาข้อสงสัยของผู้ที่เราไปชวนนั่นแนหะ ให้มันหมดสิ้นไปแปลเปลี่ยนมาเป็นความเรื่อมใสในภรัตนาไตรแล้มาสร้างบุญร่วมกันมาสร้างบรมีร่วมกันให้เราสามารถทำบุญได้ทุกๆุกบุญไม่ตกไม่หล่นเลยเราจะได้ประมาทในการดำเนินชีวิตคิดสร้างบรมีตลอด ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับตื่นนั่งนอนยืนเดินควบคู่กับการทำมาหากินกาครคลองเลือนให้เราเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลายลนประสบความสำเร็จสมหวังดังใจในทุกสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆเป็นไปเพื่อการสร้างบารมีนั้นนะ ข้อบกพร่องอะไรในชาตินี้ของเราเนี่ยมันหมดไปอย่าได้ติดไปในภพเบ,บืองหน้าในภพเบ,บืองหน้าก็ขอให้เรามีรูปสมบัติทรัพสมบัติคุณสมบัติลาบยศสรรเสร,ริญส,สุขมคผลนิพพานวิชาธรรมกายมันเกิดขึ้นและลึกชาติได้เห็นนำมะ ตั้งแต่ยังเยาววัยสร้างแต่กุศลธลรทความดีงามตั้งแต่เกิดจนหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรมชาตินี้เมื่อถึงคราวจะหมดอายุไขก็จะให้มีความทุกข์ทรมานจะเจ็บจะป่วยไข้ก็จะทรมาน จะแก่เท่าชราก็อย่าให้หลงลืมมีพระรัตนตรัยปรากฏแจม่มใสจากโลกนี้ไปอย่างผู้มีใจชนนะละโลกแล้วก็ไปดูสิทธ์บุรีวงบุญวิเศษเขตปรมโพธิสัตว์ตอนนี้เราก็นึกถึงบุญอุทิศส่วนกุศลไป อย่างบรรพบุรุษบุษปการิตรวมทั้งคู่กรรมคู่เวรและก็แผ่เมตตาไปด้วยนะจ๊ะ